คำเตือน การพนันเป็นสิ่งไม่ดี คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรทำตาม
<laughs> ดึงเอาละครับท่านผู้ชมครับเนอะมาอยู่กับเกมนี้อีกแล้วนะ Snake Arena นะท่านผู้ชมครับนะเกมนี้ผมจะซื้อ free spin นะตอนนี้เมื่อช่วงประมาณ4โมงนิดๆนะที่ผมเล่นไปก็ขาดทุนไปอีกแล้วสำหรับตัว Wise Rabbit นะที่เล่นกันไป มาต่อกับเกมนี้ดีกว่านะ Snake Arena นะช่วง4โมงน่าจะเป็นเวลาที่ดีนะท่านผู้ชมครับนะมาดูกันว่าเราจะได้คูณพันหรือเปล่าสำหรับ Snake Arena สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมงูกินคน <laughs> เอาล่ะท่านผู้ชมครับนะสำหรับเกมนี้ไม่มีอะไรมากเลยเดี๋ยวเราเพิ่ม bet กันไปที่20 บาทนะซื้อ free spin เท่าไหร่เอ่ย 1,400 เนี่ยเดี๋ยวขอลด bet กันหน่อยแล้วกันนะสำหรับเกมนี้นะ ซื้อกันไปที่500 บาทกันก่อนดีกว่าไม้แรกนะยังไงก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะสำหรับตอนช่วงเย็นในวันนี้นะ สวยครับนะอัศวินกับมังกรไฟมาเจอกันหน่อย ขอดูหน่อยนะสำหรับเกมนี้เดี๋ยวเราจะซื้อกันสัก 5,000 แล้วกันนะแบ่งไม้กันไปนะในช่วงบ่ายโมง เย็นๆประมาณนี้4 โมงเย็น เอาละสวยๆหน่อยขอวายแจ่มๆนะ500 บาทดูกันแล้วแตกครับไม้นี้ไอ้เหี้ยเอ้ยมาถึงกูก็แตกเลย500 บาทได้5 บาท หัวจะปวดซื้ออีกไม้ไป จัดไป แจมๆไปนะรอบนี้ขอแน่นๆหน่อยเถอะ เดี๋ยวดูนะฮะถ้าต่ำกว่า 4,500 ไอ้ 45,000 เราก็จะย้ายนะแต่ถ้าได้กำไรก็เล่นกันต่อ มา มังกรขอแน่นๆหน่อยเถอะ ไหลไปด้านขวาซ้ายก็ได้ ไปซ้ายครับท่านผู้ชมนะแล้วขอลงล่างซ้ายได้ไหมลงล่างซ้ายแจ่มครับท่านผู้ชมครับนะ ลงล่างซ้ายแจ่มแล้ว ปรากฏ ต้องขึ้นแบบนั้นขึ้นไปสวยๆขึ้นไปสวยๆ มาแล้วครับ97 บาท และขอได้ไหมขอขึ้นข้างบนได้ไหมสวยครับท่านผู้ชมครับนะมาแบบนี้ แจม500 บาทเรามีสิทธิ์ลุ้นเลยว่ะท่านผู้ชมครับนะและไหลลงล่างผล มีผลหางครับท่านผู้ชมครับ ผลหางว่ะอันน่า91 บาท โอเคครับผมนะรายจ่ายสวยมาก แล้วมีสิทธิ์ลุ้นได้ไหมลุ้นน่าจะแตกนะรอบนี้แตกว่ะ เรียบร้อยครับ ได้มา300 บาทขาดทุน200ครับนะ ไม่เป็นไร เริ่มเบ็ดกันที่ 1,000 ไปเลยแล้วกันนะสำหรับไม้นี้มาครับนะท่านผู้ชมครับนะเดี๋ยวเราจะ รีบซื้อและรีบไปไวนะสำหรับการรีวิวเกม Snake Arena ของค่าย Relax Gaming ลงมาสวยนั่นแหละ แจมขอเป็นถ้วยเบียร์ได้ไหม สวย123 บาทครับนะ ขออย่าตัดอย่าตัดข้างล่างเลยอย่าตัดข้างล่างเลย ไปแบบแจมแจมไหลไปแบบนั้นแหละ แล้ว ตัวแพงมาได้ไหม ได้เป็นแถวแรกมาแทนครับท่านผู้ชมครับนะ90 บาทวะ สายไปสายไป โอ้โหลงล่างครับท่านผู้ชมครับแล้วยังมีสิทธิ์กูนึกว่าไม่รอดขอแถวเบียร์ข้างบนได้ไหม แจ่มครับท่านผู้ชมครับนะและไหลไปลิตร2ด้วยวายเข้าแบบนี้ขอเชื่อมแจมแจมแถวเบียร์ เฮียเบียร์แถวแรกไม่ออกครับได้มา321 บาทครับท่านผู้ชมครับนะและขอสิทธิ์ลุ้นรอบนี้แถวเบียร์ ไปดิ262 บาทไปแล้วครับท่านผู้ชมครับนะและขอต่อตรงนี้ได้ไหม แบบนั้นแหละ แจ่มครับท่านผู้ชมครับนะตอนนี้กำไรอาจจะคืนแล้วด้วยซ้ำนะ ไหลต่อโอ้โห มาแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับนะ มาแบบนี้229 บาทครับไปตรงนี้ ไหลต่อได้ไหมไหลต่อได้ไหมอย่าเพิ่งกินหาง อย่าเพิ่งกินหางตอนนี้ big win 288 แล้วโอ้โหแตกเป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับนะ เอาล่ะซื้อ 1,000 ได้มา 1,660 บาทว่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวผมซื้อไม้สุดท้ายแล้วกันนะท่านผู้ชมครับนะในวันนี้แล้วกันนะ 1,400 นะท่านผู้ชมครับนะเดี๋ยวดูกันว่าจะแตกหรือว่าเราจะได้กำไร เอาละมา Free spin bonus เริ่มกันเลยนะปะ ขอจัดแจมๆไปหน่อย ลงล่างลงล่างครับลงล่างลงล่างลงล่างและอย่าเพิ่งแตกนะงูกินแบบนี้อย่าเพิ่งแตกงูกินแบบนี้อย่าเพิ่งแตก86 บาทมาแล้วครับท่านผู้ชมครับนะ 1,400 แล้วว่ะ โอ้โหไหลแบบนี้ไหลแบบนี้ ไปซ้าย โอ้โหสัตว์ 1,400 กู ขอย้ำอีกไม้แล้วกันนะท่านผู้ชมครับนะด้วยความโลภของเราเราสัญญาว่า 45,000 เท่านั้นที่เราจะไปกันนะ ถ้าอย่างนั้น 45,000 ก็ไปเลยครับผมนะซื้อไม้ 3,500 สุดท้ายครับตอนนี้เราเหลือ 45,000 กันแล้ว จัดไม้นะทบไม้กันหน่อยนะรอบนี้ขออย่าแตกเถอะขอร้อง ขอร้องเลยล่ะขอร้องเลยล่ะ130 บาทผ่านมาแล้ว อย่าเพิ่งกินหางตัวเองนะ Snake Arena Snake Arena ครับ อย่าเพิ่งกินหางตัวเองกูขอเถอะไอ้เฮียเอ้ยมาโผล่เลยแถวนั้นน่ะ โอ้ยเฮ้ย เจ็บแม่ง เจ็บปวดว่ะ ไม้ 5,000 ครับนะจบแล้วถ้าไม้นี้ไม่ได้นะพบไม้นี้ไม่ได้ก็คือพอ352 บาทมาแล้วท่านผู้ชมครับนะ แล้วเบียร์เข้าด้วยมึงเอ๋ยสัตว์มา ขอแน่นๆนะรอบนี้ขอแน่นๆไม้3ไม้ 5,600 นะไม้เนี้ย536มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ และดูกันครับนะยิ่งซื้อแพงเรายิ่งมีโอกาสที่จะได้เยอะนะท่านผู้ชมครับนะแต่ขอหน่อยเถอะ ขอหน่อยเถอะอย่ากินหางตัวเองอย่ากินหางตัวเองเท่านั้น อย่ากินหางตัวเอง อย่ากินหางตัวเองไป นั่นแหละอย่ามาด้านขวา อย่ามาด้านขวาแล้วเอ้ย ซ้ายไป อย่าลงล่างอย่าลงล่างโอ้โหจบครับท่านผู้ชมครับนะได้พา 1,500 เย้ย <sighs> พอครับท่านผู้ชมครับนะ พอครับ เชื่อขาดทุนว่ะอุตส่าห์ลุ้นชิบหายเลยว่ามันจะได้ โอ้ไม่เป็นไรครับนะสำหรับ Snake Arena เดี๋ยวไปเจอเกมหน้าดีกว่าอาจจะไม่ได้นะมาเล่นแป๊บเดียวเอง เจอกันแล้วกันนะท่านผู้ชมครับนะสำหรับ Snake Arena ซื้อไม่ได้จริงๆว่ะรอบนี้ หลังจากที่แตกไป 48,000 นะมาซื้อเกมจะซื้อต่อก็ไม่ได้นะเอาเป็นว่าเจอกันแล้วกันนะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะโอ้โหมารีวิวแป๊บเดียวเดี๋ยวไปเจอเกมหน้าดีกว่าเกมนี้อาจจะขาดทุนเกมหน้าเราอาจจะได้กำไรกลับคืนมานะไม่เป็นไรครับนะมีได้ก็มีเสียนะท่านผู้ชมครับนะแล้วเจอกันครับท่านผู้ชมครับบ๊ายบายครับผม เจอกันคลิปหน้ามา